การไปประเทศอังกฤษแบบง่ายๆ ไม่ขายฝันนะคะ ก็ไปเรียนภาษา ตอนนี้นะคะกระแสย้ายประเทศกำลังมาแรงมากเลย ใครๆก็อยากย้ายออกจากประเทศไทยเนาะ แต่เราขอแนะนำในมุมมองของเราแบบโลกไม่สวย สิ่งที่คุณต้องมีคือ หนึ่ง พื้นฐานความรู้ด้านภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษสำคัญมาก เพราะเป็นพื้นฐานภาษาที่ทั่วโลกเขาใช้กันเนาะ การที่เราจะไปเยอรมัน หรือจะไปนอร์เวย์ สวีเดนเนี่ย basically แล้วภาษาอังกฤษคุณก็ต้องดีก่อนอะต้องแบบไม่ต้องดีมาก เอาแค่สื่อสารพอเข้าใจเอาตัวรอดได้ เวลามีอะไรเนี่ยแจ้งตำรวจได้ ต่อมานะคะ สิ่งที่ทุกคนต้องมีก็คือเงิน ใช่ค่ะเงินเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆ เอาแบบโลกไม่สวย ไม่ขายฝัน คุณจะไปไหนได้ถ้าคุณไม่มีเงิน เพราะค่าที่พักแต่ละเดือนอะมันไม่ใช่ถูกๆนะต่างประเทศ อย่างเช่นประเทศอังกฤษ หนึ่ง ปอนด์เท่ากับ สี่สิบสาม บาท ก็คูณเข้าไปนะคะ อาทิตย์ละร้อยปอนด์สี่อาทิตย์ก็ สี่ร้อย ปอนด์ ค่าเช่าบ้านอีก ห้าร้อย ปอนด์ ก็คร่าวๆเนี่ยเตรียมไว้พันปอนด์ ยังไม่รวมค่ารถบัส รถไฟอะไรต่างๆ ที่คุณจะต้องจ่ายเนาะ สิ่งที่เพื่อนๆสามารถทำได้และทำได้เลย ง่ายที่สุดคือเอาตัวเองเนี่ยไปลงเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ไปหางาน หรือผู้หญิงนะคะ ไปหาสามีหรือยังไงก็ตามให้มันมี connection ไว้ก่อน และเพื่อการไปค้นพบตัวเองว่าเราชอบไหมที่เราจะอยู่ที่อังกฤษ เราชอบที่นี่จริงๆไหม แต่ถ้าใครอยากไปแคนาดา อยากไปอเมริกา อยากไปออสเตรเลีย ก็แล้วแต่เลือกเอาที่ชอบที่ใช่ แล้วก็เอาตัวเองไปเรียนภาษาก่อนค่ะ เพราะการที่เรามาจาก basic ประเทศไทย ภาษาอังกฤษเนี่ย เอาตัวเองเป็นหลักนะ ภาษาอังกฤษเราห่วยแตกมาก จนเรา step out of my comfort zone อยากได้ภาษาอังกฤษก็ไปอังกฤษแม่งเลย พอไปถึงเนี่ย โหลด Tinder เจอเพื่อน เล่นแม่งทุกแอปไปเลย เพราะอะไรเรามาเพื่อฝึกภาษา เออ เราต้องคุยกับคนท้องถิ่น ไม่ได้หมายความว่าคนที่ดาวน์โหลด Tinder เนี่ย you looking for sex หรือคุณต้องการหาผัว หาคู่ หาแฟนอย่างเดียวนะคะ ทีเนี้ยเรามาบอกวิธีแบบไม่ขายฝันกันดีกว่า ก็คือการไปเรียนภาษานั่นเองค่ะ ประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศอันดับหนึ่งนะ ในด้านของการเรียนภาษา คือใครๆก็ไปเรียนภาษาอังกฤษที่ประเทศอังกฤษอะ ประเทศที่คนไทยอยู่เยอะๆ และใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก ก็จะมีอังกฤษ มีแคนาดา อเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ มาเลเซียอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวก็จะมารีวิวให้ฟังว่าอังกฤษมันดียังไง เขามี culture หรือวัฒนธรรมที่หลากหลายและเก่าแก่คลาสสิกมากเลย เพื่อนๆก็จะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษใช้ในชีวิตจริง ได้ British accent นะคะ แล้วก็ได้ฝึกฝนการใช้ชีวิตต่างบ้านต่างเมืองโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก และประเทศอังกฤษมีคนหลายเชื้อชาติมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย คนดำ คนขาว Asian อย่างพวกเรา หรือว่า British นะคะ เป็นประเทศที่ใช้ชีวิตอยู่ง่ายมากๆ ถ้าคุณมีความพร้อมทางด้านภาษาแบบ basic คุณก็สามารถไปประเทศอังกฤษได้เหมือนกัน เพียงแค่คุณมีเงินค่ะ ใช่ฟังไม่ผิด ทุกคนควรจะมีเงินเนาะ เพราะเงินเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะสามารถย้ายตัวเองไปอยู่ประเทศนั้นๆได้ ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม ต้องมีเงิน เอาแบบโลกไม่สวย รู้สึกว่าไปที่ที่มีคนไทยเยอะนิดนึง เผื่อเกิดอะไรขึ้น จะได้มีพี่ป้าน้าอานะคะ คอยช่วยเราได้ที่นั่น เลือกเมืองก่อนเนาะ หลังจากเลือกเมืองแล้ว เพื่อนๆก็จะได้เลือกว่าเราอยากเรียนภาษาแบบไหน จะมี สอง ประเภทนะคะ การเรียนแบบ General English กับการเรียน Academic English Academic English เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการไปเรียนต่อปริญญาโท หรือน้องๆไปเรียนปริญญาตรีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องสอบ ไอ เอลท์ การที่จะสอบ ไอ เอลท์ เราก็สามารถเอาตัวเองเนี่ยไปเรียน ไอ เอลท์ ในการเรียน Academic English ที่โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษได้ ต้องบอกก่อนนะว่าโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษที่ลอนดอนเนี่ยมีอยู่เยอะมากๆ เพื่อนๆจะถือวีซ่า short term visa นะคะ ก็คือ หก เดือนถึง สิบเอ็ด เดือน เพื่อนๆอาจจะลงเรียนภาษาอังกฤษ สาม เดือน หรือ หก เดือน พูดกันถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ อ่ะก็สรุปมาให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะ อยู่กับ host หรือว่าแชร์กับ flatmate หรือเพื่อนทั่วไปเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นบ้าน คือทุกคนอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วก็แยกเป็นห้องห้องห้องเดือนหนึ่งก็ขั้นต่ำ สี่ร้อยห้าสิบ ปอนด์ถึง ห้าร้อย ปอนด์ขึ้นไปนะคะ อยู่ที่โซนว่าอยู่โซนไหน ก็หนึ่งอาทิตย์ก็จะใช้เงินประมาณ ร้อย ปอนด์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ ก็จะประหยัดหน่อยถ้าเพื่อนๆทำอาหารทานเองที่บ้านเนาะ หรือคนที่ไปเรียนปอโทไปรับทำงานตามร้านอาหารไทยก็จะประหยัดเรื่องค่ากินอยู่เนาะ ได้กินอาหารดีๆ เดือนหนึ่งตีไปเลย หนึ่งพัน ปอนด์ หนึ่งพัน ปอนด์คูณ สี่สิบสาม บาทไทยเท่ากับเท่าไหร่ คิดไว้เลขกลมๆก็ ห้าหมื่น ละกัน เดือนละ ห้าหมื่น ขั้นตอนการเตรียมเอกสารนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ไม่ถึงเดือนค่ะ ค่ะสำหรับคนที่วางแผนอยากจะย้ายประเทศนะคะ ก็จะต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ ก็คือต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ เพราะอะไรรู้ไหม คุณจะต้องทำ statement เงินต้องมีที่มาที่ไปนะคะ ไม่ใช่ว่า สิบห้า วันตุ้มล้านหนึ่งเข้ามา อันนี้วีซ่าก็ไม่ผ่าน อังกฤษเขาจะปล่อยวีซ่าให้สองแบบ ก็คือทุกคนจะได้วีซ่าหกเดือน ต่อให้คุณจะเรียนสามเดือน คุณก็เที่ยวไปก่อนได้หนึ่งเดือน หลังจากเรียนจบสามเดือนก็อยู่เที่ยวได้นะคะ ก็ต่อให้คุณลงเรียนสามเดือน อังกฤษก็ให้วีซ่าคุณไปหกเดือน ได้ไปใช้ชีวิตกันเลย ซึ่งการที่เพื่อนๆได้มีชีวิต temporary ที่อังกฤษเนี่ย สิ่งที่เพื่อนๆสามารถทำได้คือ การที่เพื่อนๆเริ่มสมัครงาน หย่อนเรซูเม่ คือต้องเตรียมเอกสารไปจากเมืองไทย ไปครั้งเดียวเอาให้ปัง ระยะเวลาที่เราได้ไปเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็ apply job ไปด้วย ทีนี้ปุ๊บเราก็เริ่มหางาน เพราะมันจะมี process ต่อให้เราได้รับการ interview แล้ว กว่าที่วีซ่าทำงานของเราจะ approve มันจะต้องมีระยะเวลา ซึ่งเราเคยมีปัญหาตรงนี้มาแล้ว เราต้องเตรียมทุกอย่างไปจากไทยเลย แล้วกะเลยว่าไปครั้งเนี้ยมง อย่างยกตัวอย่างนะคะ เพื่อนเราไปเรียนภาษาไป สิบเอ็ด เดือนที่อังกฤษไปเกือบ หนึ่ง ปี เขาเรียนภาษาตั้งแต่ระดับ Basic Intermediate Upper Intermediate ถึง Advanced แต่ละระดับเนี่ยโรงเรียนเขาจะจัดสอบ พอเรียนเสร็จทุกคนจะได้ Certificate ส่วนบางคนก็จะไปเรียน ไอ เอล ที เอส เพื่อที่จะใช้ต่อในการเรียนปริญญาโท Master นะคะ ก็สามารถไปเรียน ไอ เอล ที เอส แล้วก็สอบที่อังกฤษได้เลย สำหรับคนที่ไปเรียนภาษาอังกฤษที่ประเทศอังกฤษนะคะ you are not allowed to work คือทุกคนทำงานไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมาย เราก็จะได้ short term student visa มา ถ้าคุณไปแอบทำงาน หรือคุณมี connection ก็แล้วแต่ แต่ถ้าโชคร้าย bad luck home office มา ก็จะซวยกันหมดนะคะ คุณก็จะโดน cancel visa และคนที่จ้างงานคุณหรือนายจ้างก็จะซวยไปด้วยเนาะ เพื่อนๆจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมาด้วยวีซ่า Tier โฟร์ หรือเรียนระดับมหาวิทยาลัยเท่านั้นค่ะ ก็ต้องระวังนิดนึง ถ้าใครมี connection อยากจะไปแอบทำงานยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่แนะนำค่ะ ผิดกฎหมาย สิ่งที่ง่ายที่สุดเลยก็คือเอาตัวเองไปเรียนภาษา ซึ่งไปได้แน่นอน ไปได้ทุกที่ เพราะเราเป็นนักเรียนเราจะไปเรียนภาษาเนาะ แต่สิ่งที่ยากกว่านั้นคือการหาผัว เพราะกว่าที่เขาจะจรดปากกาเซ็นให้กับสาวๆเนี่ย มันมีขั้นมีตอนเนาะ ไม่ใช่อยู่ๆอยากจะแต่งก็แต่งได้เลย เออ เพราะฉะนั้นวิธีที่ไปง่ายที่สุดไปเรียนไปหาโอกาส ไปเรียนต่อ และไปหางานหลังจากเรียนจบ ถ้าใครโชคดีมี connection ก็ lucky ไปค่ะ แต่ถ้าคนที่ไม่มี connection และอยาก step out of comfort zone คุณจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราไปยื่นวีซ่าเนี่ย เราจะใช้เวลารอผลประมาณ เจ็ด วันถึง สองถึงสาม อาทิตย์ ไม่เกิน สาม อาทิตย์ค่ะ แล้วเราก็จะได้วีซ่าพร้อมบิน เตรียมเอกสารจัดกระเป๋าไปได้เลย ก็อยากให้ทุกคนมีจุดมุ่งหมายว่าอยากไปที่ไหน ไปเพื่ออะไร ไปทำอะไร ถ้าไม่มีสามี ไม่มีแฟน ไม่มี Family ใครจะ support เรา และเรามี money เนี่ย เรามีเงิน pocket money เพียงพอไหมกับค่าใช้จ่ายต่างแดน ขั้นต่ำสามเดือน ไม่ใช่ว่าอยากไปอยากไปอยากไป แต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน เอาเงินจากไหนไป แล้ว pocket money ไม่มีเดือดร้อนพ่อแม่อย่างเงี้ยอย่าหาทำ แต่ถ้าใครอยากไปเป็นโรบินฮูดหรือไปแอบทำงาน เราไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันจะเสียชื่อเสียงกับประเทศไทยเนาะ แล้วก็เพื่อนๆ หรือคนรุ่นหลังเนี่ยก็จะขอวีซ่าได้ยาก แนะนำว่าสนับสนุนให้ทุกคนย้ายอย่างถูกต้องตามกฎหมายสำหรับคนที่กังวลว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราจะทำยังไงดี เราไม่กล้าพูด ก็ You have to forget about perfection. You can start online, you can join community, you can find the right partner to speak English with you. You have to be brave. Don't be afraid. Don't be shy. Keep speaking anyway. Don't worry about grammatic, please. Just keep speaking. Then you will get better every day. Trust me.
ลองดูนะคะ ก็ค่อยๆ พูดใจเย็นๆ เริ่มจาก easy word easy sentence แล้วก็ให้ตัวเอง confident ในการพูดไม่ต้องอาย แล้วคลิปต่อไปนะคะก็จะมาพูดให้ฟังกับชีวิตที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ก็ใครมีข้อคิดเห็นยังไงเอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ